นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อาเชวะกิจจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ติ อันดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้าง ใช่ผีสางเทวดามากำหนด เราทำกรรมอย่างไรต้องใช้ชดพุทธพจน์ตรัสอ้างไว้อย่างนี้ณโอกาสบัดนี้อาตมา จะได้น้อมนำเอาคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประคับประคองฉลองเจตนาของศรัทธาท่านเจ้าภาพ โดยมีญาติพี่น้องลูกๆหลานๆแล้วก็มี แม่อุ้ยนวลวงริยะนางสมนึกสายมูลนายอดิเรกนางอรวรรณ คำมูล ท่าน เดี๋ยวกันเนอะ มีหลายคนนำไป อย่างก็ท่านนายกเทศมนตรีสัตพล นางสิริพรวงริยะ นายแพทย์ประสานนางทรงศรีสุดาจิตนาย จุงพิวอะไรอย่างนี้ อันนี้มันจะคนบ้านเฮาในไรพวกนี้นะ จุงพินแชร์อ๋อ นางสุภาวันวงริยะพร้อมด้วยญาติพี่น้องต่างหลายเอามือลงเหี่ยก่อน ก้มกระอ่านจื่อคือลุง ในงานศพของแม่อุยทิพย์วงริยะแม่พ่ออุยทิพย์ นั่งรถมายังไม่ได้พักสักตีนะญาติโยมทั้งหลายอาตมานี่ดุเดือดขนาดบุกบุญสุนตางลูกจังหวัดตากคนมาเนี่ย ตั้งแต่ดังมาเนี่ยทำตัวลำบากลำบาก พ่ออุ้ยทิพย์วงริยะเก้าสิบสามปีที่ได้ล้มหายตายจากท่านนายกก็ได้ฮัลโหลโทรไปนิมนต์มาวันนี้โทรไปพอจะวันค่ำมันแต่ก็มีขึ้นแต่ก็มีขึ้นเพราะบุกบุญสุนป่าลงมาตั้งแต่แปดโมงเช้าพอดีโชเฟอร์ ใครไปแอวไปซื้อครัวซื้อของมาถึงพอหกโมงป่ายไปมีมีกำเกาลักแห้งฮะกะ ไม่ได้อย่างซักอย่างปิกมาลวดไปปุ้น บ้าน สันทรายมูล อันนี้ก็สันทรายกับเนาะ อันนี้ก็บ้านสันทรายอันพวกก็สันทรายมูลแต่อันพุ่นเป็นตำบลโป่งผาอันนี้เป็นตำบลแม่สาย อันนั้นนะโยมทั้งหลาย ลงเหยลงเข้าดงป่าไม้นับว่าหลงได้สาวันยังกับปอกปิกคืนสู่เกหังสู่วาตังเกหาตูบน้อย ลงอกลงใจลงไปจ้อยๆจักหวนอยากกลับคืนมาลงตัวนี่มันจังลืมตายลงกายนี่มันจังลืมแก่ลงผัวลงเมียนี่มันจังลืมพ่อลืมแม่ชิมิชิมิ ลงหนทางไปตึกที่ไหนที่เบาปิกคืนมาได้ขนาดข้ามเครือเขาหลงเพิ่นยังปิกมาถึงบ้านมาเล่าให้ลูกให้หลานฟังว่ากูหลงในป่า แต่คนที่มันหลงจิตหลงใจหลงตัวเก่านี่พ่อแม่ทั้งหลายมันปิกคืนยากเซาะหาทางปิกบ่ได้ พระพุทธเจ้าว่าความโลภความโกรธความหลงนี่มันเป็นมารทำลายจิตทำลายใจทำลายตัวเก่า เฮาเกิดมาเป็นคนไปเอาอย่างล้ำเหลือ เมาชิงดีชิงเด่นอาฆาตพยาบาทข่มเหงเต็งเต็กกัน จูจี้จุกจิกติฉินนินทากันอีนั่นอย่างอันอีนี่อย่างอี มันจะไปอู้ที่ไหนเนี่ยอู้นี่หายนี่นะอีแน่ เต็มแม่สายก็กับอู้นี่หายนี่เนี่ย เมาชิงดีชิงเด่นกันย่ำพอป้ออุ้ยเฮานี่เรียบร้อยไปแล้ว ได้ภาษาเหียหลังได้ล่องเหียแก่นได้กุศลส่วนบุญต่อหันบ้านจองห้องหอที่อยู่ที่กิน ลูกแก้วเมียฮักเอาไว้ที่บ้าน เหลือแต่คุณงามความดี บุญกินบุญตานที่พ่อเอาไป อย่างอื่นพ่อเอาอย่างไปสักอย่าง เงินทองสินทรัพย์จ้างมาค่าคนมนถีที่อยู่ที่กินเพชรนิจินดาเอาละไว้นี่ โยมทั้งหลาย ชีวิตคนเฮาเนี่ยมันมีอย่าง ตอนเฮาเกิดมาใหม่ๆนี่กำลูกกุยแม่นแท้เหมือนถึงว่าโลกทั้งโลกนี่เป็นของเธอคนเป็นของฉันคนเดียว แต่พอตายไปแล้วแบมือออกมาเอาอย่างไปสักอย่าง ได้ล่องเหี่ยแก่นได้ภาษาเหี่ยหลังกับเขี้ยวยี่ข้างงั่งนี่ เนี่ยท่านทั้งหลายเปิ้นร่ำเปิ้นรวยเป็นมหาเศรษฐีโยมต้องไปอิจฉาอย่างเปิ้นอาตมาพระครูก่อมได้ มหาก่อมได้ เจ้าคุณก่อมได้เป็นนักเทศน์ขี้เพี้ยอย่างเงี้ยนี่ มันเป็นอย่างเลยเปิ้นฉลองพัดยศกันแห่ต่ำตรงตรง บ่เป็นหยังบ่มียศบ่มีฐาบ่มีตำแหน่งอยู่ไปตามน้ำทำไปตามตัวเปิ้นกินเฮากินเปิ้นตานเฮาตานมีงานเฮาทำมีกรรมเฮาใส่ โยมทั้งหลายมันมีความสุข ทุกคนเกิดมาต้องการความสุข แต่บางครั้งไปซ่อหาความสุขเป็น มันก็เลยได้ความทุกข์มาแต่บางคนว่าความสุขอยู่ที่เงินที่ทองขอกูถูกหวยในโลกทั้งโลกนี่เป็นของกูคนเดียว อาถูกหวยเป็นเรื่องแปลกแต่หวยแดกเป็นเรื่องธรรมดา ซื้อหวยล่ำถูกโยมมันต้องไปเดือดร้อนมัน โยมฟังตอนที่มันจะออกรางวัลน่ะ อีน้อยนั้นอยู่ลุ่มมันเตะปุ่มได้ยินก่อน เราจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองเลขที่ออกอีน้อยนั้นเต็กล่ะแดกแดกแดก สองหก สองหกแดกแดกออกแล้วยังตัวมาแดกแหมอยู่เอา เอาอย่างกำมันหน่วยมนกิ้งกระลุ่มกระลุ่มตกลงมากำเยิงกินรถกินบ้าน ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนเราเกิดเป็นคนหนึ่งมาเป็นพญาติพยำมาเป็นขี้ข้าของหมอบ้าปากก็วออยู่หงยาเอาเจ้าก็เอา มีเงินทองเล่ายังไม่เท่าปัญญา เนี่ยจะว่าฮือฟังเพะแม่เก้าอี้เอามาเพะ มานั่งใกล้ๆเพะ <laughs> เขาจะทำคุณงามความดีไผ่ติไผ่ว่าว่าดีว่าหายว่าร้ายว่าเสียจ้างเขาแม้แต่ครูบาบุญจุ่มยังโดนเล่าขวัญ อาตมายังโดนนี่ หาอายังกับท่านนายกบริหารในตำบล ถูกใจพ่องบ่ถูกใจพ่อง สมัยหน้านะ พร้อมจับใจนะถามหาสมัยหน้าพุ่น และอันที่เปิ้นจ้วยเหลือมาแล้วคุณงามความดีมีไหนหมดเนี่ยโยมโจมตีกันสักปะอันปัญญาครูบาบุญจุ่มยังโดนอ่ะ อาตมายังโดน เทศธรรมพ่อมได้อยู่ได้ยังยังโดน ไปพอใน YouTube ไผ่หมูด่าเฮาเฮาหมูจักชื่อมันอ่ะ โอลานาว่าเทศดีหมดว่ะเสียอยู่อย่างเดียวทำได้สามหมื่นมันไปว่ะพระ ทำโม ถ้ามาได้สามหมื่นจะยักเทศสักเดือนกับหมอ ยังมาวันนี้เขาก็ยังหมูนั่นต้นเลยหมูได้นะเนี่ย พระอาตมาผมเคยฮ้องเอากันทำเชื่อถามท่านนายกนี่เกาอาตมาสามสี่เตื้อ อาจารย์ว่าขอถามแต่แต่เถอะการทำอ่ะจะให้ผมใส่เท่าใดอันนี้ผมถามแบบบอกหูนะแม่นก่อนท่านนายก อาตมาก็บอกว่าโยมท่านนายกอาตมานะใครได้เป็นแสนพุ่น โหงก่อมแล้วกุฏิก่อมแล้วผ้าป่าก่อมหมีกฐินก่อมมา ปีนี้กฐินก็กฐินในหมู่บ้านมามีเจ้าภาพกฐินไปหาเขาสักคน มีไผจับมีไผจองไม่มีใครมองอาตมาเลยอ่ะ เป็นกฐินในหมู่บ้าน หอมกันคนสิบบาทสามบาทปีแล้วก็เหมือนกัน ปีแล้วก็มีกฐินในหมู่บ้านได้สตางค์เจ็ดแปดหมื่น โอ้ยโยมท่านทั้งหลายวัดบ้านนอกของนาข้ามห้วยข้ามดอยมาหายดีเปิ้นบุกบุญสุนตางมา อาตมาก็ยังโดน โดนเล่าโดนติโดนยาย นัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก พระพุทธเจ้าพระสารูปเจ้าอยู่ในวิหารนั่งกุ้งโอมเละเละยังโดนติกระเดียวก่อนอีน้อยจะไปฟังเอาอย่างมาสู้กันเด้อ เมื่อตุลุงเตะแล้วก่อน เอาเป๊ก แต่เดี๋ยวมันจำเป็นทำเป็นเดิมมันจะเป็นข้าวต้มโมละ อ๋อเจ้าตุ๊ปีตุ๊ลุงอู้เล่นมาได้เนอะ เออเอาลวดฮะ ห้ามล้ำเต้นเพื่อไปมา อ๋อตุ๊ปีอู้เล่นมาได้สุมาเตอร์เนอะ สุมาเตอร์ อ่า แล้วเวลาแม่ตักพยายามพอหน้าเอาตัวไปพอกันในถ้วยอย่างเดียว เอาเตอร์พ่อแม่ตั้งหลายคนเฮาเกิดมามันจะหามีอย่าง ครูบาบุญจุ่มไปช่วยละออนสิบสามหมู่ป่าติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ยังโดนเล่าแต่ว่าวันซืนนี่แปลงข่าวกุข่าวคือเปิ้นแถม
เอาข้าวต้มมาสู่กันเนี่ยแล้ว เอาข้าวต้มมาสู่กันเนี่ยแล้วมันไปม่วนแล้วว่า กับข้าวปลานั่นน่ะกลับมาฟังธรรม เดี๋ยวจะมาว่าไป
เออ กินตัวฟังตัวเนาะ เปิดนี่เปิดฟังตัวหอมตัวอันนี้กินตัวฟังตัวว่ะ เอากินเตอร์กินเตอร์โยมทั้งหลาย
ความจริงแล้วน่าจะเอาหลังฟังธรรมแล้วเนาะ จะได้อ่านมาแตก
หอมมาได้ โอ้ท่านนายกเอาด้วยเพื่อนอยู่ เออเออ เอาเตอร์พ่อแม่ศรัทธาทุกคนทุกท่าน ว่าบ่แล้วบ่หายชีวิตคนเฮาเนี่ยหนึ่งมันเลือกเกิดบ่ได้ สองมันเลือกตายก็บ่ได้ เลือกเกิดบ่ได้ถ้าอาตมาเลือกเกิดได้อาตมาก็มามือกับไม้ไฟสองหน้าขาเป็นเน็ตอย่างเอี้ย เลือกเกิดไม่ได้ เลือกตายแล้วเลือกตายก็ไม่ได้ป้ออุ้ยเขาก็ย่ำใครตายเตือใครอยู่กับลูกใครอยู่กับหลานใครอยู่กับบ้านกับจอง แต่ถึงเวลาแล้วพญามัจจุราชเปิ้นมาเอาแล้วบ่ต้องโบกมืออำลาก็เปิ้นก็ตึงจะไป ญาติโยมทุกคนทุกท่านแต่เมื่อมันมีลมหายใจนี่ นะมันเป็นธรรมเป็นเทิงมันเป็นกระเพาะป่ามูเรื่องล่ะ <laughs> คนเฮาเดือดก็ว่าเฮาเดือด <laughs> ท่านมาละ มากำยังสองยัง เฮาก็อย่ามาขยากกินข้าวเหงาเลย
โอ้เสียดายคนกำลังคนกำลังม่วน มันมัน เวลาเขาเตะเปิดงานเตะเขาปล่อยมุกไปเพิ่นก็มัน เอาเด้อแม่ตามสบาย นะ ไปจังหวัดตาก ไปเตะงานศพจังหวัดตาก เดี๋ยวก็วิ่งรถมาได้แปดโมง ถูกทางนะท่านนายกโทรไปแล้วมันได้ยินมันมี แต่อยู่ตามในป่าอยู่ในอาเมในทุ่งในดอย กูนี่เข้าแปะ ไปจังหวัดแปะ งานปิดศพผู้เจ้า ได้กับ อยู่วัดมาตุการามบ้านเด็กแม่อาย ข้ามแม่จันไปเนาะข้ามดอยแม่จันไปกับวัดตาตอน เสร็จแล้วก็เข้าวัดบ้านเด็กเลยเลยวัดตาตอนไปประมาณสัก ห้าโล ก็ว่าไกลก็ว่าไกล คนกำลัง เพราะว่าเขาปล่อยมุกไปเปิ่นก็บ่ได้ยินเปิ่นก็ให้
หัวมี เงิน